เมื่อพูดถึงเสียงดนตรีหรือเสียงเพลงนั้น เราทุกคนรู้ดีว่าแนวเพลงนั้นมีหลากหลายแนวบนโลกนี้ และความฮิตของแนวเพลงนั้นก็เปลี่ยนไปตามแต่ละยุคสมัย แต่ยุคที่จะไม่ให้พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือยุคของวงดนตรีร็อคที่เข้ามามีบทบาทในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่โด่งดังเป็นปรากฏการณ์ในยุคนั้น และเป็นตำนานให้เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ อับดุลจึงหยิบยกวงดนตรีร็อคแนวหน้าระดับตำนานมาให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ กับ สี่ วงดนตรีร็อคระดับตำนานที่โลกจดจำ หนึ่ง Queen วงร็อคจากประเทศอังกฤษก่อตั้งขึ้นณกรุงลอนดอนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีสมาชิกดั้งเดิมประกอบด้วย เฟรดดี้ เมอร์คูรี Brian May จอห์น ดีคอน และโรเจอร์ เทเลอร์ วง Queen ผลงานแรกของพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจากแนวเพลงร็อกแอนด์โรลและฮาร์ดร็อก ก่อนที่จะเป็นวง Queen Brian May และโรเจอร์ เทเลอร์ ได้เป็นสมาชิกวงสไมล์มาก่อน เมอร์คูรีเป็นแฟนเพลงตัวยงของวงสไมล์และสนับสนุนวงในการอัดเพลงและคอนเสิร์ตการแสดงต่างๆ จนเขาได้ร่วมวงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และได้เปลี่ยนชื่อวงเป็น Queen ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม Queen ประสบความสำเร็จในสหราชอาณาจักรสำหรับอัลบั้มเปิดตัวของพวกเขา ตามมาด้วยอัลบั้มชุดที่สอง Queen ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และอัลบั้มชุดที่สาม Sheer Heart Attack ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และอัลบั้มชุดที่สี่ A Night at the Opera ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ส่งผลให้พวกเขาประสบความสำเร็จสู่ระดับนานาชาติ ซิงเกิล Bohemian Rhapsody ขึ้นติดอันดับหนึ่งในชาร์ตของสหราชอาณาจักรเป็นเวลา เก้า สัปดาห์ และติดชาร์ตอันดับหนึ่งในหลายประเทศ และวง Queen ยังติดท็อป สิบ ใน Billboard Hot หนึ่งร้อย ผลงานอัลบั้มชุดที่หก News of the World ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อัลบั้มชุดนี้ยังประกอบด้วยเพลงที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเพลงชาติของชาวร็อก อย่าง We Will Rock You และ We Are the Champions สอง Led Zeppelin วง Led Zeppelin ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โดย Jimmy Page Robert Plant John Paul Jones และ John Bonham ได้รับการยอมรับว่าเป็นวงดนตรีเฮฟวี่เมทัลวงแรกๆ เช่นเดียวกับ Deep Purple และ Black Sabbath Led Zeppelin ได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูง สามารถขายอัลบั้มได้ถึง สามร้อย ล้านแผ่นทั่วโลก และได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ล้านแผ่นเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ได้รับการจัดอันดับจาก วี เอช วัน ให้เป็นวงดนตรีร็อกยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง และได้รับการยกย่องจากนิตยสาร Rolling Stone ให้เป็นวงดนตรีที่เฮฟวี่ที่สุดตลอดกาล และวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Led Zeppelin ได้ยุบวงลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากมือกลองคือ John Bonham เสียชีวิตจากอาการสำลักเนื่องจากดื่มเหล้าหนัก แต่สมาชิกที่เหลือของวงยังกลับร่วมแสดงอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันเจ็ด สมาชิก สาม คนที่เหลือได้แสดงคอนเสิร์ตร่วมกันที่กรุงลอนดอน โดยมีเจสันบอนแฮม บุตรชายของ John Bonham เล่นในตำแหน่งมือกลอง Led Zeppelin โดยบทเพลง Stairway to Heaven ถูกจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งจาก วี เอช วัน ให้เป็นเพลงร็อกที่ดีที่สุดตลอดกาล สาม The Rolling Stones วงร็อกจากเกาะอังกฤษที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยนักดนตรี ไบรอัน โจนส์ มือเปียโน เอียน สจ๊วร์ต นักร้องนำ มิก แจ็กเกอร์ มือกีตาร์ คีธ ริชาร์ด มือเบส บิล ไวแมน และมือกลอง ชาร์ลี วัตส์ แรกเริ่มเดิมทีนั้นผลงานส่วนใหญ่ของพวกเขาจะเป็นการนำเอาเพลงเก่าของศิลปินบลูและ อาร์ แอนด์ บี อเมริกัน อย่างชัคเบอร์รี่ โบดิดลีย์ มาเรียบเรียงใหม่ ในเวลาต่อมาพวกเขาก็เริ่มแต่งเพลงของตัวเอง ซึ่งไม่นานก็เริ่มประสบความสำเร็จในบ้านเกิด และเริ่มขยายขอบเขตของความสำเร็จ และชื่อเสียงไปยังสหรัฐอเมริกาในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เคียงคู่ไปกับวงดนตรีในตำนานอีกวงที่เป็นคู่แข่ง และเพื่อนร่วมยุคสมัยอย่าง The Beatles เป็นทัพหน้าของกระแสทางดนตรี ศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงแฟชั่นจากเกาะอังกฤษที่เข้าไปแพร่หลายและเป็นที่นิยมในอเมริกาที่มีชื่อเรียกขานว่า British Invasion The Rolling Stone บุกเข้าไปสร้างชื่อบนแผ่นดินอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และเผยแพร่ความนิยมและคลั่งไคล้ไปทั่ว ไม่ใช่แค่จากดนตรี แต่รวมถึงทรงผมและแฟชั่นการแต่งตัวที่วัยรุ่นอเมริกันหลงไหลคลั่งไคล้เอาเยี่ยงอย่าง ไม่แพ้คู่แข่งร่วมยุคสมัยอย่างสี่เต่าทอง หากแต่ต่างกันตรงที่ The Rolling Stone นั้นมีภาพพจน์ที่แตกต่างและตรงกันข้ามอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่หนุ่มๆสี่เต่าทองนั้นมีภาพลักษณ์หล่อเนียบ สะอาดสะอ้าน เรียบร้อยเป็นลูกผู้ดี และเป็นขวัญใจสาวๆในยุคนั้น แต่พลพรรคหินกลิ้งนั้นมีภาพลักษณ์เป็นจิ๊กโก๋ฮิปปี้แต่งตัวรุ่มร่ามผมยาวรุงรังรวมถึงเนื้อหาในเพลงที่พวกเขาขับขานก็พูดถึงเซ็กส์สิ่งผิดกฎหมายและท้าทายศาสนาอยู่เป็นเนืองนิด พวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความขบถแปลกแยกและต่อต้านสังคมอันคร่ำครึของหนุ่มสาวในยุคนั้น ซึ่งทางวงเองก็ยืนหยัดด้วยภาพพจน์คนนอกคอกแบบนี้มาจนถึงปัจจุบัน สี่ The Beatles The Beatles เป็นวงร็อกแอนด์โรลจากเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ประกอบด้วยสมาชิกร้องนำและมือกีตาร์จอห์นเลนนอน ร้องนำและมือเบสพอลแมคคาร์ทนีย์มือกีตาร์จอร์จแฮร์ริสันและมือกลองริงโกสตาร์ บีเทิลได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางให้เป็นวงร็อกที่มีอิทธิพลที่สุดแห่งยุคและเป็นหนึ่งในวงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดด้วยกระแสนิยมของ Beatles อย่างสูงจนถึงกับเรียกกระแสเหล่านี้ว่า Beatlemania โดยเฉพาะในช่วงยุค หกสิบ ถึงยุค เจ็ดสิบ The Beatles เริ่มสร้างชื่อเสียงจากการเล่นคอนเสิร์ตในคลับที่ลิเวอร์พูลและฮัมบวร์กในช่วง สาม ปีของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยมีเพลงฮิตที่ประสบความสำเร็จครั้งแรกอย่าง Love Me Do ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พวกเขาก็ได้ฉายา The Fab Four ในขณะที่กระแส Beatlemania ก็เริ่มเกิดขึ้นมา และในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อเสียงของพวกเขาก็กระจายไปไกลจนถึงตลาดเพลงป๊อปของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ภายหลัง Beatles ได้แตกลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สมาชิกที่ยังคงมีชีวิตและใช้ชีวิตที่เหลือกับงานเดี่ยวทางดนตรีอย่างต่อเนื่อง คือพอลแมคคาร์ทนีย์และริงโกสตาร์ ส่วนเลนนอนได้ถูกยิงในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และแฮร์ริสันซึ่งเสียชีวิตจากมะเร็งปอดในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันหนึ่ง ปัจจุบัน The Beatles ถือเป็นวงที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยยอดจำหน่ายกว่า หกร้อย ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก พวกเขายังได้ถูกบรรจุเข้าสู่หอเกียรติยศ ร็อก แอนด์ โรล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ร่วมกับสมาชิกทั้ง สี่ คน ซึ่งได้รับต่างหากจากช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า